ครับ <chuckles> ดิฉันได้ฟังคำตอบดิฉันก็ขำว่าไอ้นี่ ไอ้นี่หลอกอีเถิกแล้ว อีเถิกก็เลยบอกว่า "ยัง ยังมีเรื่องติดขัดอยู่ อย่างนู้นอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะเปิด" เดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะเปิด ดิฉันก็บอกว่า "มึงเปิด มึงสร้างกันมาเนี่ยน่าจะได้ปี ด เกินปีไปแล้วนะ เอ่อ มึงยังมาบอกว่า อุ๊ย ยังไม่พร้อม มึงขึ้นป้ายไปแล้ว มึงเคยเปิดมา ตอนนี้มึงปิดไป" เจ้าลูกอิสระชนก็ถามดีไง "ป้าครับร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดเมื่อไหร่ครับ?" นี่นะ ไอ้นี่ก็ตอบดีนะคะ แต่ทีนี้ <coughs> ผ่านไปพักหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวผ่านไป เห็นก็เห็นว่าฝนตก แล้วก็ไม่ได้ทำส้วม คุณลูกอิสระชน คุณโมชิครับ สวัสดีค่ะ คุณลูกอิสระเขาก็ไปถามว่า "ป้าครับแล้วห้องน้ำล่ะครับ <chuckles> ไปถึงไหนแล้วครับ?" <chuckles> ทีนี้อีเถิก อีเถิกมันเริ่มไหวตัว <chuckles> อธิบายร้านก๋วยเตี๋ยวไปทีหนึ่ง อีเถิกมันเริ่มไหวตัว บอกว่า "ถ้าคุณดูคลิปอยู่คุณก็น่าจะรู้นะ อะไรไม่น่าจะต้องมาถาม" คือเริ่มรู้แล้ว ไอ้นี่แม่งหลอกถามกูแล้ว <chuckles> ดิฉันนั่งฟังอยู่ <chuckles> ดิฉันนั่งฟังอยู่ก็นึกในใจว่า "ออกมาไว ๆ ลูก ออกมาไว ๆ ลูก มึงจะโดนหยุมหัวแล้ว" <chuckles> เอ๊ะ แล้วไป แล้วไปตีเนียน คืออย่างงี้ <clears throat> คำว่าอิสระ ตอนแรกอีเถิกมันนึกว่าเป็น เป็น เอฟ ซี ของอิสระ อะไรอย่างงี้ด้วยไงคะ ก็เลยตอบดีมาก พอเจอดอก สอง เท่านั้นแหละ <chuckles> ถ้าคุณเป็น เอฟ ซี ถ้าคุณดู คุณตามดูอยู่ คุณก็รู้ว่าช่วงนี้ฝนตกก็ไม่ได้ไปทำห้องน้ำ ก็รอก่อน ตอนนี้ทำร้านกาแฟอยู่ ถ้าดูอยู่ก็ไม่ต้องมาถาม <chuckles> ดิฉันว่าตอนที่เจอดอก สอง เนี่ย ลูกอิสระชนน่าจะแบบเผ่นออกมาแล้วล่ะค่ะ เซฟตัวเองไว้ก่อน <chuckles> คุณชลาวัลย์สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ บนเฟซเช่นกันค่ะ คืนนี้มี เอ่อ มีปะ จุดพลุจุดประทัดที่เมืองชัก แต่คงไม่ได้ไปดูแล้วค่ะ คุณโหนหังสวัสดีค่ะ <chuckles> วันนี้มาหรือยังเนี่ย เดี๋ยวจะให้เหรียญกล้าหาญ <chuckles> เดี๋ยวจะแจกเหรียญกล้าหาญให้ <chuckles> ดิฉันนั่งขำ <chuckles> พอเจอดอก สอง ถึงสะดุ้ง เล่นกูแล้ว <coughs> คุณวรวีพรว่าไงเปรี้ยวหนีแล้วค่ะ พวยหมดแรง <chuckles> ก็เรื่องเปรี้ยวเนี่ยดิฉันก็เคยพูดไว้แล้วว่า ถ้าเปรี้ยวยังอยู่ได้คงเป็น เป็นเพราะว่าเขายังต้องการลูกสาวเปรี้ยวให้เป็นตัวสร้างคอนเทนต์นะ คนในนามมันไม่มีคอนเทนต์อะไร ทุกคนก็จะต้องมาหาคอนเทนต์ คุณโมโนโบวินสวัสดีค่ะ คุณสมเพชรนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ถ้ามีเด็กอยู่ก็อย่างน้อยๆเนี่ย <clears throat> อย่างน้อยๆก็ยังจะได้ ได้ ได้ เอ่อ มีคอนเทนต์บ้าง พอหาอะไรไปได้ คุณอาริยาสวัสดีนะคะ ก็ยังพอที่จะ เออ ได้คอนเทนต์กับเด็กบ้างนะคะ แล้วดูเหมือน แต่ดิ ดิฉันยังฟังไม่เจอ แต่มีคนบอกว่าในไลฟ์เนี่ยเขาพูดทำนองว่า เกินไป การใช้ชีวิตของเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันมองว่าเขาเป็นลูกจ้างนะคะ เขาไม่ได้ คุณไม่ได้จ้างเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เจ็ด วัน กลางดึกกลางดื่นใครคิดจะโทรมาแอดมิน เอ่อ จะโทรหาแอดมินสั่งของอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องอยู่รับตลอด มันไม่ใช่นะคะ คุณ คุณต้องบอกให้รู้เวลาทำการว่าจะโทรมาเลย คน เอ่อ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศก็ควรจะต้องศึกษาความแตกต่างของเวลาด้วย ไม่ใช่คิดว่าฉันเป็น เอฟ ซี ขาใหญ่ ฉันซื้อกุ้งมังกรให้เจ้านายเธอแดก เพราะฉะนั้นฉันโทรไปตอนตีหนึ่งตีสองตีสามตอนไหนก็ได้ เธอต้องลุกขึ้นมาตอบฉันอะไร อย่างนี้มันไม่ถูกนะคะ ก็เลยมีการบอกว่าให้ ดิฉันเห็นหลายทีแล้ว ให้พักให้พักหลายที ทุกครั้งที่เปรี้ยวมีปัญหาเรื่องแฟนเรื่องอะไร ป- ปัญหาก็คือแทนที่จะ คือถ้าให้พักงานก็ให้พักงานตรงๆ ไม่ต้องพูดเกินเลย แต่ไอ้พวยจิกทุกครั้งที่เปรี้ยวมีผู้ชาย มันก็เลยถูกมอง เพราะ เอฟ ซี คุณเองก็ยังมองว่าทำไมปล่อยให้เปรี้ยวไปถ่ายคลิปกันกับลุงละลิกละลีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกัน สองต่อสองหลบหลังพุ่มไม้ เปรี้ยวก็โดนอย่างนี้มาโดยตลอด แล้วพวกคุณเวลาฉันติงเวลาฉันนั่นก็ไป เชียร์เปรี้ยวกันไปเฮ แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ อย่างเขาบอกว่าเปรี้ยวทำงานไม่ดี ที่ดิฉันติงไปว่า คุณไม่ใช่พิมรี่พาย คุณไม่ใช่จะขายของแล้วขึ้นมาด่าคนนู้นด่าคนนี้อะไรอย่างนี้เฟียดเฟียดได้หรือจะทำอะไรอย่างนี้ได้ แทนที่เป็นลูกจ้างจะขายของจะเตรียมให้พร้อมตั้งกล้องปุ๊บข้าวของมีโชว์ของนี่เลยตั้งกล้องปุ๊บยังหวีผมอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ขอโทษนะคะกระดูกมันคนละพศค่ะพศยันยันอย่างนี้ฉันเนี่ยอืมอืมจะต้องก้องและตอแหลยังไงก็ได้เออแต่ของคุณคุณเป็นลูกจ้างเขา คุณคุณจะรู้กาลเทศะเอาอย่างฉันเนี่ยอุ๊ยปั๊บที่ปลดกระดุมจื้อปึ๊บปึ๊บได้หมดนะคะแต่คุณเป็นลูกจ้างเขาไม่ใช่คุณมาตั้งกล้องจะขึ้นไลฟ์ขายของแล้วคุณยังมานั่งหวีผมยังมานั่งอืมยังมานั่งถอดเสื้อต่อหน้าเขามันไม่ใช่ฉันเคยเตือนแล้วนะคะแล้วดิฉันมั่นใจว่าพอฉันเตือนไปพวกคุณลับหลังคุณก็ตำหนิลูกจ้างของคุณนั่นแหละแต่ต่อหน้า <laughs> คุณตามฝันใจเย็นๆใจเย็นๆใช่ไหมป้าป้าใจเย็นป้าอย่าพึ่ง <laughs> เอานะวันนี้ยังไม่ได้แรดรอบนอกเรื่องเลยวันนี้ยังไม่ได้ถลายไปหมอยเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่อรดา <laughs> วันนี้เข้ามาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ไปยืนงงในดงหมอยเลยรู้สึกอึดอัดมากเลยนะเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่เราจะไปเห็นหมีกันคะ คุณสาลีสวัสดีค่ะ <coughs> ดิฉันมั่นใจว่าเขามีการตำหนิกันเขาเห็นเหมือนดิฉันนั่นแหละแต่ถ้าจะมายอมรับว่าเห็นเหมือนอียานก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องขวางอียานไว้ก่อนแล้วในที่สุดก็เป็นยังไงดิฉันเคยบอกว่าอยู่ได้ไม่นานหรอกที่ยังอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะบารมีลูก และในที่สุดก็ต้องไปจริงๆและอีเถอะก็พูดสำทับอีกด้วยว่าคือพูดง่ายๆคืออยากไปหาผัวก็ให้ไปหาผัวซะจะได้ไปหาหาให้มันถูกใจ ปัญหาที่คนพูดกันถึงเรื่องนี้เป็นเพราะว่าไอ้พวยตัวเองเป็นผู้ชายตั้งตัวว่าเห็นเนี่ยเหมือนลูกเหมือนหลานคนถ้าตัวเองคิดว่าเป็นเป็นลุงจะสอนหลานเนี่ยจะมานั่งสอนหลานจะมานั่งแซะอุ้ยเขามีแฟนแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปกับแฟนส้นตีนไหมถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นลุงเขาคุณจะสอนเขาเรื่องงานเรื่องการคุณก็พูดตำหนิเขาดีๆแล้วจริงๆไม่ต้องเอามาพูดออกสื่อด้วยซ้ำไปเพียงแค่บอกว่า บอกสั้นๆแค่ว่าตอนนี้ให้พักงานครับ เขามีครอบครัวอาจจะต้องอยากกลับไปหาทางบ้านไปอะไรบ้างงานเยอะเลี้ยงลูกด้วย ให้ไปพักแค่นั้นจบค่ะถ้าคุณจะคิดจะรักษาเกียรติของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไว้ ไอ้ตัวผู้ชายเมื่อไหร่ที่เขามีแฟนก็จะบอกโอ๊ยถ้าลองไปแล้วก็จะต้องไปเที่ยวเลยนะไปเจอแฟนไปเจอผู้ชายไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่ามันใช่เรื่องคนก็จะมองว่าโอ้โหไอ้นี่มึงแอบอยากจะอึบเด็กเองหรือเปล่าวะเพราะเขามีแฟนทีไรมึงมีปัญหาทุกทีทุกคนก็คิดค่ะเพราะสันดานไอ้พวนก็เห็นอยู่มันเป็นสันดานแบบนั้นมันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยคุณน้องสวัสดีค่ะคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับต้องคิดอย่างนี้จริงๆแล้วทีนี้อีตัวเมียวันนี้พอไล่ออกไปจริงๆมีคือเขาจะบอกว่าคนที่ตัดสินใจให้ออกคือลุงทุกคนนะคะที่โดนตัดสินใจให้ออกคือลุงก็จะพูดทำนองว่าก็คือก็ สรุปง่ายๆก็คือว่า จะได้มีเวลาไปเลือกผัวซะให้มันเป็นตัวเป็นตนให้มันถูกต้องจะเอาใครก็เอาไปสักคนหนึ่งอะไรทำนองนี้ไปหาคนใกล้ๆมาอยู่ที่นี่ ไอ้พวยยังมีการพูดยังไปดูหมอลำซิ่งอะไรอย่างนี้ก็ลำบากลำบน คือตอนแรกคุณบอกว่าคุณจะไม่พูดอะไรมากคือไม่อยากทำให้เขาเสื่อมเสียแต่ที่พูดมาเนี่ยนะ ในคลิปพูดไม่มากเวลามันน้อยแปดนาทีแต่ในไลฟ์นี่แม่งใส่เขาเต็มๆเลยนะว่าให้เวลาคือไล่เขาออกเขาจะได้มีเวลาไปหาผัวที่มันถูกถูกใจว่างั้นเถอะปัดติ๊ตุ๊นี่ขนาดไม่อยากพูดนะถ้าพวกมึงอยากพูดจะขนาดไหนคุณป๋อสวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้คุณป๋อมาสายนะคะเนี่ยไปตกหลุมรักใครคนอื่นหรือเปล่าใช่พูดไม่ค่อยจบแล้วมันจะมีพูดอย่างที่ชัดเจนนะคะอย่างของแม่ดาเขาบอกว่าแม่ดาน่ะอยู่ได้แต่หลานแม่ดาเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่ๆและส่วนแม่ดาเลือกเอาว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปอยู่กับหลาน <coughs> ใช่คุณโบวี่ดิฉันเห็นด้วยค่ะเขาป้ายทุกอย่างไปที่ไอ้พวยเพราะรู้ว่าคนจะมองว่าเป็นการตัดแต่จริงๆเขาพูดเองว่าทุกอย่างอยู่ในการตัดสินใจของเขาจริงๆเขาไม่พอใจหลายทีแล้วที่ไอ้พวยดูเหมือนจะเอ่ออะไรอาวรณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีมีพูดแบบหมาหยอกไก่ทุกครั้งว่าอุ๊ยแต่ได้ไปพักก็เดี๋ยวจะไปหาผู้ชายไปหาแฟนแล้วมันหนักหำมึงหรือยังไงล่ะเขาจะพาหอยไปหาหำอื่นเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้พวยตรงนี้เนี่ยแหละค่ะคุณธินกรสวัสดีค่ะคุณฟลุ๊กโมบายนะคะสวัสดีค่ะมาสายแต่ก็มาไม่เป็นไรค่ะ เออเขาไม่ชอบน้องนาเดียมานานแล้วเพราะอะไรเอ่ย แล้วก็พูดทำนองตอนแรกพูดเหมือนทำนองว่าน้องน้องเด็กเนี่ยดิฉันอันนี้ดิฉันไม่ชอบมากๆเลยคือ ถ้าเด็กมันผิดอะไรคุณมองว่าเด็กผิดจะให้เด็กออกไปคุณพูดออกมาตรงๆไม่ได้มาคลุมเครือมาให้เราทุกคนคิดไปเองว่าเอ๊ะนาเดียไปทำผิดอะไรถึงอยู่ไม่ได้ ไปเด็กเป็นสาวเต็มตัวไปยั่วยวนใครหรือเปล่าไปยั่วยวนไอ้พวยหรือเปล่าหรือแอบเป็นแฟนกันกับลูกมันหรือเปล่ามันเลยไม่พอใจหรืออะไรยังไงแต่ตอนนี้มาพูดทำนองว่าถ้านาเดียอยู่ที่เนี่ยนาเดียจะไม่ปลอดภัยราวกับจะมีคนดักฉุดจะมีคนดักปล้ำหรือยังไงหรือไอ้พวยจะอดใจไว้ไม่ไหว <laughs> หรือยังไง คือถ้าไม่พูดก็ไม่พูดนะคะ พูดแค่ว่าแม่ดาอาจจะต้องกลับกกอกไปเพราะว่าต้องไปดูแลหลานนาเดีย คงต้องกลับไปเรียนทางนู้นอะไรทำนองเนี้ยอะไรก็แค่นั้นก็ว่าไปแต่นี่ พูดครึ่งๆกลางๆพูดแพรมๆแล้วมีการขู่แม่ดานะคะขู่ทำนองว่าพูดแค่นี้นะ เอ่อเหมือนกับถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่จบแค่นี้ไม่จบแค่ นาเดียต้องออกไปเอาแค่เนี้ย ถ้าไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะเจอจัดหนักนะเดี๋ยวจะเล่าให้หมดนะว่าทำไมนาเดียต้องออกไป น้องนาเดียเนี่ยเคยโดนดุหลายทีแล้วว่าดื้อจำได้ไหมคะที่ไปรถไปล้มแล้วเออเขาต้องไปรับ ไม่รู้ว่าเป็นที่โรงพักหรืออะไรยังไงแล้วก็พาไปโรงพยาบาลอะไรนั่นแหละค่ะ คุณโมโนบอกว่าไอ้อ้วนไลฟ์หลอกขายกระเป๋าอีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หลอกขายกระเป๋าบ่อยเนาะ